เหรียญอันหนึ่งที่เราเคยอ่านหนังสือเจอ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง
ครับ
สมัยก่อนรุ่นอินโดจีนน่ะเหมือนทหารญี่ปุ่นท่านยิงเขายิงใส่พระอาจารย์แล้วยิงไม่ออก
ครับ
แล้วเหรียญท่านเป็นเหรียญกงจักรแล้วก็นั่งทับปืนอยู่นะครับผมก็อ่านแล้วก็ฟิตอยากได้แต่ไม่เคยเรียนไม่เคยอ่าน
ครับ อืม
นะครับ ทีนี้เราก็ไปดู เจอเหรียญหนึ่ง เห็นเขานั่งขายอยู่แล้วก็ไปนั่งดูนั่งดูเอ๊ะก็เก่าดีนะแต่ว่า ผิวเก่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่เป็นนะครับก็เลยถามน้องก็คนขายเนี่ยอายุมากแล้วดูฟอร์มเป็นเซียนมีสร้อยมีพระอะไร
ครับ อ่าอ่า
มังนอก เจ้าของเนี่ย ตายไปแล้ว
ครับ
เป็นทหารเก่า
อืม
อายุ90นะเสียชีวิตไปแล้วแต่ตอนเป็นทหารเนี่ยมีเหรียญนี้เหรียญเดียว
อืม
เอา 3,500 แล้วกัน
ครับ
แล้วก็ไม่แพงราคาหลุดสัก 2,000 ได้ไหม
ครับ
อะไรเงี้ย ขอ 2,500 แล้วกัน
ครับ
ได้แล้วก็จ่ายตังค์
อ่ะ
อันนี้เราก็กลับไปหา
ครับ
ที่สอนนะครับ
อืมอืม
ปึ๊บเราไปให้แกดูโอ้โหเอามาให้ดูทำไมเก๋แต่ไกลแล้ว
อ่า
โอ้โห
<laughs> ครับ
เจ้าของอายุ90แล้วนะเขาสายเสียไปแล้วนะ
อ่า ครับ
แล้วเก็บไว้นานห่วงมากเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
มึงอะ ซื้อพระด้วยหูไม่ได้ดูด้วยตา
อ่า อย่าไปฟังเรื่องเล่า
ใช่
ครับอย่าฟังเรื่องเล่า
เพราะฉะนั้นเรื่องเล่าฟังไม่ได้ผมเลยปฏิญาณว่าเราต้องดูด้วยตาแล้วไม่ฟังด้วยหูแล้ว
ครับ อ่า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 